วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่กุโบร์โคกโดดช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คณะกรรมการมัสยิดจากการประชุมเมื่อวานวันนี้ได้มา เปลี่ยนหลังคา ศาลากุโบร์ เป็นกุโบร์ที่ ฝัง บรรพบุรุษพี่น้องชาวบ้านพ้อแดงนายำปักเจยบ้านคูบ้านคำนอกจากนั้นก็ประปรายในหลายๆพื้นที่ กำลังปรับพื้นที่กุโบร์โคกลุ่มฐาน เอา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 
จอยไปดูจอยไปดูก่อนก่อนจอยไปดู หนึ่งเดียวเลยเออหนึ่งสอง
อ๋อ นี่บรรยากาศตอนเช้าพี่น้องมาช่วยกันขนเต็นท์มังกางเต็นท์มังที่บนถนนนากุโบเนี่ย เพื่อที่จะรับแขกวันนี้ต่างคนต่างช่วยกัน อ่านี่เป็นการเตรียมการรับเลี้ยงแขกวันนี้งาน กุโบร์เอ่อโคกโนด และก็ โคกหลุมฐานเอ่อสองกุโบร์อยู่ใกล้กันโน้นข้างหลังที่ไกลที่เห็นรถเครื่องจอดอยู่ ข้างหลังรถกระบะนั้นเป็นกุโบร์โคกหลุมฐานนะอันนี้กุโบร์โคกโดด อ่านี่
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا
พื้นที่ปูเสร็จแล้วก็ต้องเช็ดถูให้มันสะอาดนะครับ การทำบุญกุโบร์เป็นวัฒนธรรมที่สำคัญของชุมชนมุสลิมโดยการรวมกันของพี่น้องในชุมชน บริเวณพื้นที่นั้นๆแล้วก็เชิญแขกมารวมรับประทานอาหารและทำอัรวะฮ์อุทิศผลบุญกุศลให้แก่บรรพบุรุษ กุโบโคกโดดและกุโบโคกลุมทานจะจัดทุกปีช่วงเดือนเมษาถึงเดือนพฤษภาโดยความรับผิดชอบของคณะกรรมการมัสยิดรอห์มะห์บ้านพ้อแดงนะครับ นี่แขกที่ได้เชิญมาจากหลายๆหมู่บ้านก็กำลังทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับช่วงเวลา สิบนาฬิกาเศษๆนี่ แล้วก็จะจอดรถไว้บนนุน ก่อนจะถึงกุโบที่ถึงมาก่อนก็ไปนั่งซิรอกุโบพรางก็คิดไปเรื่อยว่าเออถึงจะรวยจะดีมีจน เราทุกคนก็มาอยู่แต่นี้ เด็กผู้ใหญ่ไม่มีใครเว้นเหมือนกันหมด ได้เวลาก็แค่ก็ไปนั่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มที่กุโบนะครับ อ่าแล้วก็อ่านกุรอานอัลลอฮ์ซิกร อ่า นี่เห็นไหมนั่งเป็นกลุ่มกลุ่มนี้ภาพนี้เป็นภาพตอน อ่ายกมือขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้กับชาวกุโบร์โดยมีบาบอมุซอนีรีจากโรมาเนียเป็นผู้นำในการทำพิธีและก็อ่านดุอาด้วย อ่านี่อาหารกำลัง ทยอยกันมาจากพี่น้องมุสลิมะฮ์ หลายๆพื้นที่หลายหมู่บ้านนะครับที่จัดอาหารมาเลี้ยงในวันนี้มานั่งรออยู่ที่เต็นท์ที่คณะกรรมการจัดให้ทุกคนก็มีความสุขที่ได้มีโอกาสพบปะเพื่อนๆญาติพี่น้องได้ทำทุกสุข ที่สำคัญคือเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีต่อกันนี่อาหารก็พร้อมทางคณะกรรมการได้จัดเตรียมไว้พร้อมรอแต่เพียงว่าเมื่อใดจะเสร็จพิธีการทำอัรวะฮ์เมื่อเสร็จพิธีแล้วก็จะมานั่งรับประทานอาหารรวมกันตรงนี้ใครจะนั่งกับใครจะนั่งตรงไหนทุกคนก็ เลือกสถานที่ที่ตัวเองพอใจที่สุดมีหลายคนมานี่รวมทั้งอันมัรฮูมบาบอฮัจญีนูจูมไบสมาอุด้วย นายกอบตครู แล้วก็จะมีพี่น้องคณะกรรมการชาวบ้านเดิน ตรวจเล่ว่าตรงไหนพี่น้องขาดอะไรบ้างนะครับเพื่อจะได้เอามาเติมมาเสริม อย่าให้มันขาดตกบกพร่อง เจ้าภาพก็เตรียมจานนะครับจานคือของฝากที่จะมอบให้แขกทุกๆคนมีขนมมีผลไม้มีของกินบางคนก็ใส่เบียร์ไปด้วยในอดีตมัดเป็นช่อๆปัจจุบันเปลี่ยนเป็นถังพลาสติกให้มันสะดวกขึ้นนะครับแต่ละปีใช้ไม่เหมือนกัน อ่าพี่น้องก็ช่วยๆกันค้น ไปรวบรวม แต่ละปีรวบรวม จะได้สองร้อย สามร้อยก็มีนะครับแล้วแต่ว่าปีไหนเราเชิญแขกมามากน้อยแค่ไหน ก่อนกลับนี่พี่น้องทุกคนจะต้องได้รับจานคนละโลก นะครับ เสร็จแล้วหลังจากที่พิธีเลี้ยงเรียบร้อยแล้วแขกลบแล้วพี่น้องชาวบ้านก็ช่วยกันเก็บเก็บจานไปรวบรวมชาวบ้านกรรมการก็มาช่วยกันค้นไปพาไปล้าง เก็บพลาสติกเก็บผ้าใบ ที่มาปูพื้นให้เรียบร้อย ทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่ให้เสร็จอย่างเร่งรีบนะครับจะได้เปิดถนนพี่น้องก็จะได้ กลับบ้านก่อนกลับก็เช็คของว่าของเราติดเข้าไปมั่งเราติดของเพื่อนใหม่ๆแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคน นะครับโอกาสหน้าเราจะได้มาพบกันอีกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์